พราหมณ์ที่แท้จริงนั้น ต้องมีคุณสมบัติเช่นไร ท่านจะ ยกตัวอย่างจากพระเวทก็ย่อมได้
โคตมมุนี พราหมณ์ที่แท้จริงมีคุณสมบัติห้าข้อ ความงาม ความเชี่ยวชาญในเรื่องมนตรา การทำพิธีบูชา มีเลือดบริสุทธิ์เจ็ดชั่วอายุ มีปัญญา และมีกรรมดี
ทั้งห้าข้อนี้ ข้าอยากรู้ว่าข้อไหนนั้นสำคัญที่สุด และถ้าขาดข้อหนึ่งข้อใดไป จะเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงได้ไหม
สองข้อสุดท้าย มีปัญญา และมีกรรมดี ใช่ ความงาม กับการท่องมนตราการทำพิธีบูชา และเลือดบริสุทธิ์เจ็ดชั่วอายุคนนั้น ไม่สำคัญ สำคัญได้ยังไง
ข้าขอโทษนะแต่ว่าท่านสนทันตอบคำถามไม่ถูก
คำถามของพุทธธรรมเขาสับสนน่ะ
นี่คือการดูหมิ่นพราหมณ์
ใช่นี่คือการดูหมิ่นพราหมณ์นี่คือการดูหมิ่นชัดๆเลย
ดูหมิ่นดูหมิ่นมากเลย ศักดิ์ศรี
ใช่
ทำแบบนี้ได้ยังไง
ไม่ได้แบบนี้
ทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้เราไม่ได้
ไม่ยอมรับ
มหาดเล็กทั้งหลาย หากพวกท่านศรัทธาสนทัน ก็จงฟังอย่างสงบเถิด ให้เขาพูดให้จบก่อน หากไม่ศรัทธาเขาแล้ว ขอให้ท่านคนไหนก็ได้ ขึ้นมาถกเถียงเรื่องนี้แทนเขา เราจะตอบคำถามท่านทุกข้อ
สหาย ข้าจะขอยกตัวอย่างองคตซึ่งเป็นญาติของข้า เขาก็อยู่ที่นี่ด้วย องคตเป็นชายรูปงาม นิสัยของเขา ถือได้ว่ามาตรฐาน บุคลิกของเขาข้าว่าเทียบเท่าได้กับโคตมมุนี ที่อยู่ตรงหน้าของข้านี่แหละ เลือดของเขาบริสุทธิ์มากจากสองตระกูล ไม่มีสายอื่นมาเจือปน เขารู้เรื่องพระเวท เขามีคุณสมบัติครบสามข้อแต่ว่า ถ้าพูดเรื่องความคิดแล้ว องคตน่ะ เขาดื่มสุราหนัก ฆ่าคน ข่มขืนผู้หญิงพูดโกหก แถมยังลักทรัพย์ คุณสมบัติที่เขามีจึงไม่มีค่า เพราะฉะนั้นสหาย ปัญญาและกรรมดีนั้น จึงสำคัญมากกับการเป็นพราหมณ์
หนึ่งในสองข้อนี้ ท่านว่าข้อไหนสำคัญที่สุด
กรรมดีกับปัญญา แยกออกจากกันไม่ได้ เหมือนใช้มือข้างหนึ่งล้างมืออีกข้างใช้ขาข้างหนึ่งล้างขาอีกข้างเพราะฉะนั้นบอกได้ว่ากรรมดีกับปัญญา จะต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน กรรมดีทำให้คนเรานั้นเกิดสติปัญญา และทุกสิ่งที่ทำด้วยปัญญาย่อมที่จะน่าเลื่อมใส และนี่ก็คือ เคล็ดลับ ของชีวิตยังไงล่ะ
วิเศษมากเก่งมากสนทัน เจ้าทำให้ข้าภูมิใจมาก พุทธะ ช่วยบอกข้าสิ เจ้าอยากที่จะถามอะไรสนทัน ผู้ปราดเปรื่องอีก
ท่านพูดถูกแล้วละสนทัน กรรมดี และปัญญา คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต แล้วเราจะต้อง ทำยังไง ถึงพัฒนากรรมดีและปัญญาไปถึงจุดสูงสุด
ฮะ ทำไมท่านสนทันทำแบบนี้ล่ะได้โปรดเถิดพุทธะ ขอท่านโปรดช่วยชี้แนะเรื่องนี้ด้วย ข้าเองรู้เพียงแค่หลักการ แต่ท่าน เป็นพุทธะและได้ตรัสรู้แล้ว โอ้มหาบุรุษ ช่วยบอกข้าที ว่าเราจะไปถึงจุดสูงสุดของกรรมดีและปัญญาได้ยังไง
อิสระของจิตมีอยู่สามประการ คือศีล สมาธิ และปัญญา หากว่าเราอยู่ในศีลแล้วก็ การฝึกสมาธิของเราจะเพิ่มขึ้น และสมาธินั้น จะทำให้เกิดปัญญา ถ้าหากทุกคนประพฤติปฏิบัติดีได้แล้วก็ ก็จะสามารถเอาชนะความโลภโกรธหลงการยึดติด และกระหายได้ เราจะมีอิสระ มีความสงบและความพอใจอย่างหาใดเปรียบได้
อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ โอ้พุทธะ ท่านได้เปิดดวงตาให้ข้า ท่านพาข้าออกมาจากความมืด โอ้มหาบุรุษ ท่าน ช่วยพาข้าไปด้วยเถิด ช่วยพาข้าไปร่วมกลุ่มกับท่านด้วยเถิด
ศากยมุนีพุทธะ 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 ตามผู้รอบรู้ เพชรเม็ดงามแห่งมคธ ผู้ที่ ได้บวชเป็นพระละ เจ้าสร้างความอับอายให้แก่พราหมณ์ ให้มคธ และตัวข้า และที่ข้าเจ็บยิ่งกว่านั้นก็คือเจ้าดันกลายเป็นศิษย์ของพุทธะ
ทุกคนก้มหัวให้พุทธะ โดยดุษฎีทั้งนั้น
เจ้าต้องก้มหัวให้กับอาชาศัตรูเจ้าเมืองมคธคนนี้ และข้า จะบอกว่าตอนนี้ มคธเป็นเจ้าของหัวเจ้า
ตอนที่ข้ามาถกความรู้กับพุทธะ ข้าหลงว่าตัวเองเป็นผู้รู้ แต่เมื่อข้า ได้เห็นราศีของพุทธะแล้ว อัตตาของข้าก็แตกดับไป
แต่ข้ากลับถูกดูหมิ่น ข้าเรียกเจ้ามาเพื่อปราบพุทธะแท้ๆแต่ว่าเจ้า กลับพ่ายแพ้ให้แก่เขา
ฝ่าบาท การที่ข้าบวชเป็นพระนั้นมันไม่ใช่ การดูหมิ่นท่าน หรือเมืองมคธ หรือว่าศาสนาพราหมณ์ แต่ข้า ยอมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของศาสนาพุทธ เพื่อที่วันหนึ่งข้านั้น จะได้ไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตได้ หนทางสู่ความสงบ เป็นอิสระจากทุกข์หรือสุข
แปลว่าเจ้าจะหนีความทุกข์ โดยไม่คิดรับโทษจากสิ่งที่ทำงั้นเหรอ
เมื่อเราเอาชนะมหาสมุทร และขึ้นมายังแผ่นดินที่เราอยู่ตอนนี้ได้ ความกระหายของเราก็เพิ่มขึ้น และเราก็อยากจะเอาชนะแผ่นดินที่เราอยู่นี้อีก เช่นกันเหมือนกับคนที่มีความโลภ แม้แต่มหาสมุทรก็โลภ เพราะมัน ต้องการน้ำอยู่เสมอ ดังนั้น คนที่ชนะตัวเองได้ ก็จะชนะได้ทั้งจักรวาล
พอที เจ้าไม่ต้องพูดอีกแล้ว ข้าไม่ได้เรียกเจ้ามาในวันนี้เพื่อคุยเรื่องศาสนา เจ้าจะต้องเอาชนะตัวเอง ต้องเอาชนะความทุกข์ ใช่ไหม งั้นดูสิ ว่าเจ้าจะชนะความทุกข์ได้หรือไม่ เอาตัวมา
ฮะ ท่านแม่ ท่านพ่อ
สนทันมุนีผู้รอบรู้ เจ้ายังควบคุมความทุกข์และความสุข ไม่ได้นี่นะ
ให้อภัยข้าด้วยเถิด
ลูกเอ๋ยเจ้าอย่าได้ใจอ่อน เส้นทางที่เจ้าเลือกมันพิสูจน์แล้วว่า เจ้าคือพราหมณ์ที่แท้จริงที่หมายจะสำเร็จความจริงอันสูงสุดในชีวิต พรของเราจะอยู่กับเจ้าเสมอ
เอาตัวมันไป